สวัสดีทุกคนนะครับวันนี้เราพามาดูนะครับ DC70 เข้าใหม่ครับ ทำใหม่ทั้งคันนะครับทำสีใหม่ด้วยคันนี้ นี่ปาก70นะครับแต่ทำเป็นสีเหมือน60ถอดคอแล้วนะครับ ทำการบิ้ว คันนี้แท็กสวยนะครับ สองข้างแล้วเปลี่ยนใหม่ รื้อออกหมดนะครับ เดี๋ยวเราจะให้ดูมุมกว้างๆกันนะ เราจะรื้อออกให้หมดเลยนะครับ นี่เฟอร์นิเจอร์ ไส้ในเปลี่ยนใหม่หมดนะครับ เจ้าของเดิมเปลี่ยนใหม่หมดเดี๋ยวผมจะรื้อใหม่ทั้งคัน เช็คดูให้ รอบ นี่นะครับ จะพาเราพาไปดูคันที่ทำเสร็จ เกือบจะเสร็จแล้วแหละเหลือสติกเกอร์นิดหน่อย ทำตามงบนะครับ นี่เปลี่ยนให้ใหม่หมดเลยนะครับ เปลี่ยนใหม่เลย เปลี่ยนล้อนำนะครับเนี่ย คันนี้ครับ ที่จะไปล้างอยู่นะครับ ปากเลดคอเลดนะครับ แท็กไม่สวยนะครับคันนี้ เปลี่ยนใหม่ให้หมดนะครับ เช็คใหม่ทั้งคัน เอาไปเกี่ยวข้าวได้เลยครับ เครื่องดีปั๊มดีนะครับเครื่องดี จะพามาดูคือเปลี่ยนใหม่หมดนะครับ รอสติกเกอร์นะครับยังไม่มีเวลา นี่ ผ้ารองอะไรเปลี่ยนใหม่หมดนะครับตัวนี้ ลูกปืนคอลูกปืนอะไรเปลี่ยนใหม่หมดครับนี่ก็เปลี่ยนนะครับ เปลี่ยนใหม่นะครับ สนใจแบบไหนทักมาได้นะครับ ราคาไม่แรงครับราคาไม่แรง คันนี้ขายอยู่ที่33นะครับ33 เปลี่ยนล้อนำนะครับ 33ครับคันนี้ รถปี56นะครับ 33ครับ คันนั้นยังไม่เปิดราคานะครับ ขอเช็ค ให้ดูให้หมดก่อนนะครับ เดี๋ยวเปิดราคาให้ดูครับ ไม่น่าเกินอาทิตย์หน้าครับ เสร็จแน่นอน คันนี้ แท็กสวยครับ แท็กใหม่นะครับสองข้าง ท่านใดสนใจก็ สอบถามใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับ หรือโทร 0615653828 นะครับ ขอบคุณครับ